เอาไว้อย่างนี้นะ
สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี
สบายดี สวัสดี ฮัลโหล
สบายดี FC สุขุสุขคนเด้อพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิไปโรบินสันแม่นบ่ ใช่ไหมคะ
ไปโรบินสัน
เราจะไปซื้ออีหยังนะคะ
พาปีใหม่ไปดูเสื้อผ้าสวยๆจังหน่อย ไปเดินเล่นได้แหละ
เอ้ย ไปย่างเล่นเนาะไปหาเลือกซื้อของพี่น้องซื้อเสื้อผ้า ไปเบิ่งกัน
นี่ เก็บไว้ให้หนึ่งผืน
ขอบคุณค่ะ
เอาไว้เช็ดกล้อง
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่น้อง
หิวข้าวปะ
ยังไม่หิวค่ะ พี่หิวหรือยัง
อยากเลย
อ๋อ ตรงนี้มันคือแถวอะไรเหรอเขาเรียกว่าอะไร
ตรงนี้ก็ในตัวเมืองบ้านฉาง
อ๋อ บ้านฉางนี่คืออำเภอเมืองบ้านฉาง
ใช่ใช่อำเภอบ้านฉาง
อำเภอบ้านฉาง
เนี่ยตรงไปเรื่อยๆก็ระยองจันทบุรี
อ๋อ
ที่เราไปเมื่อวานนี้
อันนี้มันยังไม่ใช่ตัวเมืองระยองแต่มันเป็นตัวเมือง
ไม่ใช่อันนี้มันบ้านฉางถ้าระยองถ้าตัวเมืองระยองต้องเลยไปอีก
บ้านฉาง อ๋อ
ไปทางนี้ระยองจันทบุรีใช่ปะบ้านเพ
อ่าฮะ
ถ้ากลับไปทางเมื่อกี้นี้เข้ากรุงเทพชลบุรีชลบุรีกรุงเทพไปนู่น
อ่าฮะ อ๋อ
พูดเหมือนเก่งเลยเนาะไม่รู้ทางหรอก แป๊บเดียวถึงแล้ว
ไม่ถึง10 นาทีเนาะ
ไม่ถึง
ถึง
โรบินสัน
เป็นห้างเนาะ มาโรบินสัน พี่หูว่าปีใหม่ต้องซื้ออะไร ต้องเข้าอะไร วัดสัน
ไม่มีป่ะ
วัดสันมี ปีใหม่ดูในเน็ตแล้ว
นั่นไง
อือฮึ
วัดสันนะฮะ
ใช่
อ๋อ ปกติพี่มาพี่ไปจอดฝั่งนู้น แล้วขับรถวนก่อน ขับรถดูเล่นก่อน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง มันก็เป็นห้างเนาะ เป็นห้างเลยพี่น้อง
แสดงว่าตอนที่พี่มาพี่เข้าทางนู้น
อ่า
โอ้โหแสบตา
ฮอดแล้วพี่น้องโดบินสัน ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านี่เสียงเพลง เอาอันนี้เนาะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เขาวัดสันเนาะพี่น้อง
วัดอะไรไม่มีพระเลย วัดสัน
วัดสัน ไป เดี๋ยวเขาออกไปหาเลาะซื้ออย่างอื่นเนาะ พี่สแกนจ่ายเดี๋ยว ปีใหม่เอาตังค์ให้
โอ้ย ไม่ซีเรียสจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่จ่ายให้
สแกนให้โทรศัพท์เบาไปนี่หรอก ดูเสื้อผ้าปะเสื้อผ้าปีใหม่ โซนเสื้อผ้า
ไปดูก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อ แต่เสื้อผ้าแถวนี้มันแพงในห้าง
เนี่ยร้านนี้ก็มี
มันสวยนะอยู่ในร้านแต่ว่าพอใส่แล้วมันไม่เข้ากับตัวปีใหม่
ก็ต้องลองไง เขามีห้องให้ลองอยู่
เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเดินดูก่อนค่ะ
นั่งอันนี้ดิ
ค่ะ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้เราก็มาขึ้นมาสั่นเทิงเนาะ สิมาลองนวด คักเนาะจักบาท กี่บาทคะ
20 บาทมั้งปีใหม่นั่งดิ เอาแขนเข้าไปในนู้นด้วย
แป๊บนึงนะคะ โทรศัพท์ออกก่อนเนาะ
นั่งเอาแขนเข้าไปในนู้น
สอดแขนเข้าเหรอคะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายตรงอันนี้
เฮ้ยอันนี้มันเครื่องไหนอ่ะ
อันนี้มันเครื่องพี่ อันนี้เครื่องปีใหม่
เดี๋ยวพี่ทำให้ เอาแล้วนะ
เอา
เอาแขน
สอดแขนเข้าไปละ
อ่า แล้วก็นั่งพิงไปเลย
แล้วก็นอนอย่างนี้ใช่ไหม20 บาท 10 นาที
คิดว่านะ ใช่ใช่20 บาท10 นาที
โอ้
<laughs> เอาแขนออกก็ได้ เอาแขนออกก็ได้นะถ้าจะถือกล้อง
ฮะ อันเดียวกันค่ะ
ถ้าปีใหม่อยากเอาแรงใช่ป่ะปีใหม่ก็ดันตัวไปอีก
แล้วแล้วพี่นาง เสร็จแล้ว <laughs> หลับแล้วบอ สบายเนาะ
ชอบตอนมัน ชอบตอนมันขึ้นไปบนคอ
อ่าฮะ
นวดขึ้นไปบนหลังข้างหัวข้างบน
ปีใหม่ชอบตอนบีบขา20 บาทเนาะพี่น้อง20 บาท 10 นาที
ถ้าใส่50 บาทได้25 นาที อยากไป
อ่าฮะ
หลับเลยอ่ะ50 บาท
คนนวดกับเครื่องนวดอันไหนดีกว่ากันคะ
โอ้คนนวดดีกว่า
อ๋อ
เครื่องนวดนี่มันเอาไว้แบบคั่นเวลา สมมติว่าเรารออะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
สมมติเราไปตัดแว่นอย่างเงี้ยเรารอเขาทำอ่ะชั่วโมงอะไรเงี้ย มันก็คั่นเวลาได้นิดนึงมานั่งนวดเล่น
อ๋อ
รอเวลา
เสร็จแล้ว
นึกออกแล้วจะพาปีใหม่ไปกินร้านไหน
ไปกินร้านไหน
ร้านชื่อว่าศิลาดล
อ๋อ
อาหารเขาแบบ อร่อยแต่ว่าอาหารเขาจะทำมีดอกไม้อะไรอ่ะ เขาเอาแบบแครอทมาทำเป็นดอกไม้แล้วก็พวกดอกไม้ที่กินได้อ่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เขาจะเอามาทำให้มันแบบสวยงามมาก
เราจะไปกินข้าวตรงนั้นกันเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพาไป
อีกไกลบ่
ไม่ไกล เดี๋ยวไปอีกสักสองสามไฟแดงได้
อ่าฮะ
รถเยอะเนาะ
ใช่ วันนี้วัน พฤหัส ที่หนึ่ง
ถึงแล้วศิลาดล
จอดนี่เลยเหรอ
ตอนนี้ร้านเขา จะเป็นแบบ
ไป
เขาจะขายของแบบ พวกสวนด้วย
อ๋อ
แล้วข้างในก็จะเป็นร้าน
ของจัดสวน พี่รู้จักร้านนี้ได้ยังไงเหรอ
รู้จักเพราะว่า พวกน้าแหม่มเขา น้าแหม่มเขาพาแม่มา แล้วแม่ชอบส้มตำที่นี่มาก
อ๋อ อ่าฮะ
แล้วเขาจัดอาหารสวย พี่ยังไม่เคยมากินนะเคยมากินแค่น้ำปั่น
อ๋อ มีปลาอีกแล้วไปที่ไหนก็มีแต่ปลา
<laughs>
หรือว่ากินผัดไทย
เอาผัดไทยอันหนึงเอานี้อันหนึงแล้วก็มาแชร์กันแล้วก็ส้มตำอันหนึ่ง
มาแชร์กันกิน ฮะ
อยากกินส้มตำปะ
ไม่อยากกินพี่อยากกินไหม
เอาผัดไทย
เอาผัดไทย
ผัดไทยหนึ่งนะคะ
แล้วก็ น้ำ
ผัดไทยแล้วก็อันนี้เนาะ
ใช่ เอานี่ก่อนเนาะ
น้ำเมนูน้ำอยู่ไหน
นี่ไงดูตอน
เมนูน้ำมีไหมครับ
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
อ๋อนี่นี่
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็น กาแฟส่วนนี้เป็นชาพวกโซดาอีกหน้าหนึ่งจะเป็นพวกสมูทตี้ค่ะ
อ๋อ วันนั้นที่กินจะเป็น นี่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  เอ้ยไม่ใช่ดิ
เอา สับปะรด
เสาวรสสมูทตี้นะคะ
จ้ะค่ะ
เอาชามะนาว
ชามะนาว
แก้ว เอาสั่งแล้วนะ
นะคะ
ครับ
เฮ้ย สวยเนาะ
นี่แค่น้ำนะ
<laughs> เฮ้ยงามมาดีพี่น้อง ของพี่ชามะนาวเนาะ
นะ ชนแก้ว
ชาวรสมูทตี้มา อร่อยปะ
ตอนพี่ไปเวียดนามใช่ปะ
อ่ะฮะ
ตอนพี่ไปเวียดนามถ้าเราชนแก้วใช่ไหม ถ้าเราอายุน้อยกว่าใช่ไหม
อ่ะฮะ
แก้วเราต้องอยู่ต่ำกว่าแล้วพี่ไม่รู้ใช่ไหมพี่ไปชนแบบไม่รู้เรื่องเหนือกว่าคนอื่นเลยอ่ะ
<laughs> แล้วเขามองพี่ยังไง
ไม่เขาไม่ถือหรอกเขารู้ว่าเราไม่รู้
อ๋อ
นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ถ้าปีใหม่ต้องอยู่ต่ำกว่าอย่างนี้
อ่า
แต่พี่เล่นแบบ
ไม่รู้อีโนอีนี่แบบ
สูง <laughs> สูงกว่าชาวบ้านครับ
อ๋อ
อืม
หืม
นี่แบกกัญชาปะเนี่ย
หืม
หรือแบกกระท่อม
ใบไม้ ไหนพี่ดอกไม้มันกินได้จริงเหรอ
ใช่ อันนี้ไม่รู้กินได้เปล่าแต่ที่มากับอาหารนะกินได้
อ๋อ อร่อยเนาะ อืมพี่น้อง แก้วใหญ่อะดิ
สวยเนาะ
เราน่าจะสั่งมาแก้วเดียวเนาะ
เฮ้ยมันไม่ได้มีเยอะมันมีน้ำแข็งถ้าดูดจริงๆก็พึบเดียวก็หมดแล้ว
ของปีใหม่อ่ะมันเยอะเพราะว่ามันปั่น
กินปีใหม่ต้องกินกินเยอะ
อาหารมาแล้วพี่น้องอืมสวยมาก มันกินได้จริงวะ
ๆได้ อันนี้
119 บาท
ทำไมจะกินไม่ได้อันนี้แครอท กินกินกินได้หมดกินได้หมดแหละ
แครอทอ่ะกินได้ ผักนี่ก็กินได้แต่ว่า
เชื่อพี่ดิ
ดอกไม้นะบ่แน่ใจว่ากินได้หรือบ่
แน่ใจกินได้ดอกไม้กินได้ แต่ก็อย่ากินเลย กิน มากินข้าว
ผัดไทยน่ากินเนาะ
โอ้โห เอาเลยเด้อ
อืม
อืม
อร่อย
อืม ไปบีบมะนาวก่อน ไม่อร่อยเป็นต้องจ่ายตังค์
อืมนี่นะ ผัดขี้เมาทะเล น่าจะกินได้นะมั้งเนาะ เราก็
ได้
บ่ได้ถามพนักงาน
ได้
แต่ว่าสิแซ่บบ่อีกเรื่องหนึ่ง ขมๆนิดนึง มันก็สิคือผักหั้นแหละบ้านเราหั้นแหละพี่น้อง ดอกไม้มันก็สิคือพวกผักกะโดกผักกะโดนผักกะเดาอิหยังอยู่แถวบ้านนั่นแหละ ผักสมอกผักสะมีกหมู่นั้นยังกินได้เนาะ อืม
ถ้ามันเป็นพิษเขาไม่มาใส่กับอาหารหรอก
ใช่ค่ะ
อืม ผัดไทย
อืม อร่อยมากๆ อันนี้ผัดไทยเด้อพี่น้อง
อันนี้พี่กินไม่ได้นะ
ทำไมเหรอ
พี่ไม่ใช่ขี้เมา
อร่อยมาก
อือหือ อันนี้อร่อยกว่าผัดไทยอีก
ใช่ โอ้กินคำเดียวอย่าเพิ่งเมานะ
มาแล้วขับรถกลับบ้านไม่ได้แล้ว
อืม อร่อยเนาะ
พี่คิดว่า ร้านเนี้ย เป็นระดับต้นๆเลยนะ
ฮะ
อร่อยระดับต้นๆเลยนะที่เคยกินมา
ของแถวนี้
อร่อยนะ
อร่อยเนาะ
เคยมากินแต่น้ำไหมนี่ พาคนอื่นมา
อ๋อ แซ่บดีพี่น้อง แซ่บมาก
แต่ว่า แม่พี่บอกว่าอร่อยอ่ะ แสดงว่าต้องอร่อย
อ่ะฮะ
เขาไม่ได้ชมว่าอาหารอร่อยง่ายๆนะแล้วเขาเป็นเจ้าของอาหารไทยแบบหลายสิบปีอ่ะ
อือหือ
ไม่ได้หลายสิบปีดิ10 กว่าปีอ่ะ
อร่อยเด้อพี่น้อง
แต่อันนี้เห็นมีข่าวอยู่นะ ว่าคนกินแล้วตายอ่ะ
อันนี้ได้เหรอ
หอยแมงภู่ มันสะสมสารอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่แม่จะกินเหรอ
กิน มันแค่อันเดียวไม่เป็นไรหรอ
เมื่อคืนยิ่งฝันว่าปีใหม่ตายอยู่
ถ้าปีใหม่ตายจริงๆพี่ก็ดีใจสิ มีเฮ
พูดไป เขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ฝันว่า คนตายอ่ะ เราเหมือนกับการต่อชีวิต
อ๋อ ถ้าปีใหม่ตายจริงพี่จะมีแฟนใหม่ปะ
ถามเข้ากล้อง
อ้าวก็อยากรู้อ่ะ
ก็อย่าตายสิ
โอ้โห
จะรีบตายไปไหนอ่ะ
อ้าวเขาถามอ่ะ คิดว่าจะมีแฟนใหม่ปะ
ก็ใครจะรู้ล่ะ สิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะ ใช่ปะล่ะ
อ่าฮะ
จะตายทำไมล่ะ
ไม่รู้อ่ะ อ้าวแล้วพี่คิดว่าถ้าพี่ตายปีใหม่จะมีแฟนใหม่ปะ
มีปะล่ะ
ให้พี่เดาว่าปีใหม่จะมีไหม
มี
เพราะว่าอะไร
โห
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าพี่อยากให้มี
ทำไมถึงอยากให้มีอ่ะ
พี่ตายไปแล้ว พี่ตายไปแล้วทำไมปีใหม่ต้องหยุดชีวิตด้วยล่ะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขไปเรื่อยๆดิ
อ๋อ
อ่า <laughs> อืมเห็นไหม
ไปเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเนาะ
ครับ
พอแล้วมั้ง
เต็ม10ให้เท่าไหร่ โอ้โห นี่ จากคนที่เคยกินเผ็ดอยู่บ้านตังลาง พอมาอยู่ไทยปุ๊บ เขี่ยพริกออกหมดเลยครับ
โรคกระเพาะ
เวลาผ่านไป2 ชั่วโมงครึ่ง <laughs> ปีใหม่ยังกินไม่หมดเลย
กินช้าเนาะ
โอ้จะหมดแล้วเก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องกลัวอ้วน เคยได้ยินคำว่าอ้วนไปด้วยกันไหม
เต็มที่แล้วอ่ะ
อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอ่ะ อีก
นี่เนาะ
อ่า อีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง เรียบร้อย
อิ่ม
4 ชั่วโมงผ่านไป ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่อิ่มแล้ว ผลงาน อร่อยมาก
ค่ะ
เต็ม10ให้
10
10
พอดีพองาม
ร้านศิลาดล อยู่บนถนนใหญ่